สวัสดีค่ะ ชื่อแพทย์หญิงวิริญจน์ธรประภากรโกวิทนะคะ จากหน่วยกระจกตาแล้วก็แก้ไขสายตาผิดปกติด้วยเลเซอร์ ภาควิชาจักษุวิทยา คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ จริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่นะคะ เพราะว่าโรคต้อกระจกเนี่ยพบบ่อยในภาวะสูงอายุก็จริงนะคะ อาจจะพบบ่อยในช่วงวัย 60 หรือว่า 65 ปีขึ้นไปนะคะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยเป็นโรคที่พบได้ตั้งแต่เด็กวัยแรกเกิดเลยก็มีนะคะ ก็คืออาจจะเป็นโรคประจำตัวของเด็กที่เป็นมาอยู่แล้วนะคะ หรือว่าถ้าใน วัยรุ่นหรือว่าวัยกลางคนนะคะ ถ้ามีอุบัติเหตุแรงๆ ก็สามารถทำให้เป็นต้อกระจกได้จากอุบัติเหตุนะคะ หรือว่าภาวะที่เกิดโรคประจำตัวบางอย่าง หรือว่าได้รับยาบางอย่าง เช่น ยาสเตียรอยด์ก็จะทำให้มีต้อกระจกก่อนวัยได้เหมือนกันค่ะ ต้อกระจกเนี่ยสามารถทำให้ตาบอดได้นะคะ แต่ว่าเป็นตาบอดที่ผ่าตัดแล้วสามารถกลับไปมองเห็นได้ แต่จะไม่ได้ 100% ทุกคนนะคะ ซึ่งการที่เราทิ้งต้อกระจกไว้จนถึงขั้นตาบอดเนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นต้อกระจกที่สุกนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะมีผลเสียตามมานอกจากตาบอดนะคะ ก็จะทำให้เป็นพวกต้อหินนะคะ หรือว่าทำให้การผ่าตัดเนี่ยจากเดิมที่เราผ่าแค่แผลเล็กๆ 3 มิลลิเมตรนะคะ ก็ต้องผ่าเป็นแผลใหญ่นะคะ การอักเสบก็จะนาน การหายของแผลก็จะช้ากว่านะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรรอจนตาเรามองไม่เห็นเยอะมากๆแล้วค่ะ ก็จริงๆต้อหินนะคะ จะเริ่มด้วยการรักษาด้วยยาก่อนนะคะ แล้วก็จะมีการรักษาด้วยเลเซอร์นะคะ ถ้า2อย่างนี้ไม่ได้ผลหรือว่าคนไข้เนี่ยไม่สามารถหยอดยาหลายตัวได้นะคะ ก็อาจจะพิจารณาเรื่องการผ่าตัด ซึ่งการผ่าตัดต้อหินและการผ่าตัดต้อกระจกนะคะ สามารถทำพร้อมกันได้เลย หรือว่าจริงๆนะคะ ต้องขอบอกว่าขึ้นกับคุณหมอที่จะทำการผ่าตัดนะคะ โดยจักษุแพทย์เนี่ยจะเป็นผู้พิจารณาว่าคนไข้แต่ละคน คนนี้ควรสมควรได้รับการผ่าตัดพร้อมกัน หรือว่าคนนี้ควรจะเป็นการผ่าตัด2ขั้นตอนที่แยกกันนะคะ ก็ต้องขึ้นอยู่กับคนไข้แต่ละคนค่ะ ค่ะ การรักษาต้อกระจกนะคะ ก็คือการผ่าตัด เอาต้อกระจกออกนะคะ แล้วก็ใส่เลนส์ตาเทียมเข้าไปนะคะ หรือว่าที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าการลอกต้อนะคะ ก็การผ่าตัดเนี่ยก็จะเป็นการเอาเลนส์ตาที่เป็นต้อกระจกออกทั้งหมดเลยนะคะ ก็ต้องขอบอกว่าคนไข้จะไม่ได้เป็นต้อกระจกแล้วนะคะ เพราะว่าจะไม่ได้มีเลนส์ตาเหลือแล้วนะคะ แต่ว่าการผ่าตัดของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะคะ บางคนถุงเยื่อหุ้มเลนส์ไม่แข็งแรง หรือว่าตัวเยื่อที่ขึงเลนส์ไม่แข็งแรงนะคะ อาจจะต้องผ่าตัด2รอบ รอบที่2อาจจะต้องเพิ่งมาใส่เลนส์ตาเทียมรอบหลังนะคะ แต่ว่าเมื่อใส่เลนส์ตาเทียมไปแล้วเนี่ยคนไข้จะชอบถามว่าต้องมาเปลี่ยนหรือว่าต้องมาทำอะไรอีกไหม ก็เลนส์ตาเทียมตัวนี้จะอยู่กับเราไปจนตลอดชีวิตเลยนะคะ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรค่ะ ค่ะจริงค่ะก็ทุกการรักษาหรือว่าทุกการผ่าตัดก็มีความเสี่ยงนะคะโดยที่การผ่าตัดต้อกระจกเนี่ยจะมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อหลังผ่าตัดอยู่ที่ประมาณ3ในพันคนนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเราก็จะมีการฉีดยาฆ่าเชื้อ ยาปฏิชีวนะนะคะหลังการผ่าตัดเพื่อลด อุบัติการของการติดเชื้อหลังผ่าตัดนะคะทำให้เรื่องของการติดเชื้อหลังผ่าตัดเนี่ยลดลงอย่างมากแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ต้องอาศัยการดูแลตัวเองที่ดีของคนไข้หลังผ่าตัดก็จะช่วยลดการติดเชื้อแล้วก็ลดการสูญเสียการมองเห็นหลังการผ่าตัดได้ค่ะ ตาของเราก็มีแค่คู่เดียวนะคะก็อย่ารอให้มองไม่เห็นเยอะๆแล้วค่อยมาหาหมอนะคะคิดว่าเป็นนิดเป็นหน่อยอาจจะแค่เคืองตาบางคนคิดว่าไม่เป็นไรแต่ว่าจริงๆมาแล้วเนี่ยเป็นแผลติดเชื้อก็มีนะคะก็อยากจะให้รีบมาหาจักษุแพทย์หรือว่าถ้าหยอดยาเองแล้วไม่ดีขึ้นก็ต้องรีบมานะคะส่วนสำหรับน้องๆวัยเรียนอะไรอย่างนี้ค่ะหรือว่าวัยรุ่นนะคะถ้าเริ่มมีภาวะสายตาผิดปกติอยากแก้ไขโดยที่ไม่ต้องใส่แว่นนะคะเราก็มีศูนย์เลสิกด้วยเหมือนกันนะคะก็อาจจะลองมาตรวจตาหรือว่ามารับคำปรึกษาจากแพทย์ดูก่อนนะคะว่าสามารถทำได้หรือเปล่าหรือว่าเราควรแก้ไขด้วยวิธีไหนดีค่ะ